จากไทยลีกครับคราวนี้ไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ตอนนี้เทคโนโลยี วี เอ อาร์ ถูกวิจารณ์อย่างหนักครับส่งผลให้หลายฝ่ายกังวลว่าจะเป็นการสร้างสรรค์หรือทำลายวงการฟุตบอลอังกฤษ ติดตามได้จากคุณไพฑูรย์ รติวิริยะพงศ์ครับ
ในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา การใช้ระบบ วี เอ อาร์ กับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากเกมเมื่อคืนก่อนที่อาร์เซนอลถูกริบประตูขึ้นนำ เพราะกรรมการมองว่าเกิดการทำฟาวล์ขึ้นก่อนที่อาร์เซนอลจะได้เกมบุก รวมถึงจังหวะการเข้าสกัดของเวอร์กิลฟานไดค์นัดที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเอเวอร์ตัน ที่หลายความเห็นจากผู้เกี่ยวข้องในวงการมองว่าควรจะโดนใบแดงกลับได้แค่ใบเหลือง ยังมีปัญหาจากเกมระหว่างแอสตันวิลล่าที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่ลูกยิงประตูชัยของเฟลิเป้คูตินโญ่ถูกกรรมการเป่าล้ำหน้าไปก่อน ทั้งที่ดูจากภาพช้าแล้วไม่ล้ำหน้า โดยล่าสุดทางฝ่ายจัดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกได้ยื่นเรื่องถึงองค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพหรือ พี จี เอ็ม โอ แอล ทำการสอบสวนการใช้ วี เอ อาร์ ที่เกิดปัญหาในสองเกมสำคัญ ทั้งเกมที่เชลซีเฉือนชนะเวสต์แฮม สองต่อหนึ่ง ที่ลูกตีเสมอของเวสต์แฮมถูกยึดไป เพราะกรรมการ วี เอ อาร์ ชี้ว่าเกิดการทำฟาวล์ขึ้นก่อน แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูของเชลซีแกล้งเจ็บ เพื่อให้กรรมการหยุดเกม รวมถึงเกมที่นิวคาสเซิลเสมอกับคริสตัลพาเลซ ศูนย์ต่อศูนย์ ที่นิวคาสเซิลถูกยึดประตูชัย เนื่องจากกรรมการมองว่าโจวิลล็อกของนิวคาสเซิลที่ชนกับบิเซนเต้เกวต้าผู้รักษาประตูของพาเลสเป็นการฟาวล์ ทั้งที่จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะกองหลังของพาเลสเป็นคนผลักวิลล็อกไปชนกับผู้รักษาประตู ซึ่งองค์กรที่ดูแลผู้ตัดสินยอมรับว่า วี เอ อาร์ ทำหน้าที่ผิดพลาดจริง แม้การใช้ วี เอ อาร์ จะช่วยให้ผู้ตัดสินมีเวลามากขึ้นในการพิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงช่วงเสี้ยววินาที แต่สุดท้ายเป็นหน้าที่ของกรรมการเป็นผู้ตัดสินชี้ขาด ซึ่งแต่ละคนก็มีบรรทัดฐานและวิจารณญาณแตกต่างกัน โดยองค์กรผู้ตัดสินเตรียมหารือกับฝ่ายจัดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกร่วมกับอดีตนักฟุตบอลอาชีพอีกสามคน เพื่อหาทางออกให้กับเรื่องที่เกิดขึ้นต่อไป ไพฑูรย์ รติวิริยะพงศ์ ไทย พี บี เอส รายงาน
เช็คล้ำหน้าต้องดูที่ วี เอ อาร์ แต่ถ้าเช็คทีวีที่คุ้มค่าต้องดูไทย พี บี เอส ช่วงนี้กลับไปที่คุณเจษฎาคุณบรรวิสาครับ
แหมวันนี้คำคมเฉียบที่สุดตั้งแต่มีคำคมปิดท้ายของคุณอินทัศน์นะครับ ขอบคุณครับ
เห็นด้วยกับคุณอินทัศน์เลยนะคะ <laughs>